ความเชื่อเกี่ยวกับกระสือ กระสือเป็นผีชนิดหนึ่ง เชื่อกันว่าสิงสู่อยู่ในตัวของคนเพศหญิง ซึ่งโดยมากเป็นยายแก่ ชอบรับประทานของสดของคาว มักออกหากินเวลากลางคืน และไปแต่หัวกับตับไตไส้พุง ส่วนร่างกายคงทิ้งไว้ที่บ้าน เวลาไปจะเห็นเป็นดวงไฟดวงโต มีสีแดง แต่ส่วนมากจะเป็นสีเขียวเรือง โดยจะเริ่มออกหากินตั้งแต่เวลาหัวค่ำจนถึงทั้งคืน และจะกลับเข้าร่างเวลาใกล้รุ่งสาง เวลากลางวันจะมีลักษณะร่างกายเหมือนคนทั่วไป แต่มีพฤติกรรมหรืออาการแปลกๆผิดปกติ เช่น ไม่ชอบสบตาคน เงียบๆ ไม่พูดจากับใคร ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว บ้างก็ไม่ชอบแสงสว่างก็มี กระสือเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยใดก็ยังไม่เป็นที่ทราบ ซึ่งคนในสมัยโบราณมักจะเรียกว่าผีลากไส้ และต่อมาก็จึงเรียกว่ากระสือ หรือผีกระสือในสมัยปัจจุบันนี้ ผู้ที่เป็นกระสือนั้น มักจะเป็นผู้ที่บูชาไสยศาสตร์เวทมนต์ดำหรือเดรัจฉานวิชา แต่ทำผิดข้อห้ามจนกลายเป็นกระสือไปในที่สุด ปกติแล้วกระสือจะไม่ทำร้ายคน ว่ากันว่าเมื่อกระสือออกหากินเวลากลางคืน แล้วเมื่อพบกับคนก็จะลอยหนีหายไป ถ้าหากคนทำให้กระสือเกิดความไม่พอใจ กระสือจะมีความแค้นอาฆาตพยาบาท เมื่อกระสือได้ชำระแค้นกับคนคนนั้นแล้ว ก็อยู่ที่ว่าจะแค่บาดเจ็บหรือถึงขั้นเสียชีวิตเลย ใครคลอดลูกใหม่ กินสดคาวของเลือด จะชักนำให้ผีกระสือมากินตับไตไส้พุงของหญิงที่คลอดลูก หรือของทารกที่คลอดนั้น เหตุนี้ชาวบ้านจึงมักเอาหนามพุทรามาไว้ที่ใต้ถุนเรือนตรงที่มีร่องหรือมีรู เพื่อป้องกันไม่ให้กระสือเข้ามา เชื่อกันว่ากระสือกลัวหนามเกี่ยวไส้ นอกจากของสดของคาวแล้ว กระสือยังชอบรับประทานของโสโครก เช่น อุจจาระเป็นต้น เมื่อรับประทานแล้ว เห็นผ้าของใครตากทิ้งค้างคืนไว้ ก็เข้าไปเช็ดปาก ผ้านั้นจะปรากฏเป็นรอยเปื้อนดวงๆ ถ้าเอาผ้านั้นไปต้ม กระสือจะรู้สึกปวดแสบปวดร้อน จนทนไม่ไหว ต้องมาขอร้องไม่ให้ต้มต่อไป กระสือนั้นเมื่อเจ็บจวนจะตายก็ไม่ตายเด็ดขาด และจะต้องคายน้ำลายของตนถ่ายเข้าปากลูกหลานคนใดคนหนึ่ง ไว้ให้สืบทายาทเป็นกระสือต่อ ตนถึงจะตายได้โดยไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไป การปราบกระสือนั้น ไม่สามารถไล่ผีที่มาสิงสู่ออกจากร่างเหยื่อได้ ว่ากันว่า วิญญาณนั้นได้หยั่งลึกลงในใจของคนคนนั้น ซึ่งสังเกตได้ว่าเป็นการหยั่งลึกในขั้นที่วิญญาณสามารถบังคับให้ร่างกายของผู้ที่ถูกสิงนั้นอยู่ในสภาพที่วิปลาสผิดธรรมชาติได้อย่างไม่น่าเชื่อ เช่น การถอดหัวและอวัยวะภายใน ให้หลุดออกมาจากร่างกาย รวมถึงการลอยตัวอยู่ในอากาศ ฉะนั้น ร่างกายของคนคนนั้นเมื่อถูกวิญญาณร้ายบังคับให้ทำในสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาทำแล้วเสียชีวิต ก็เท่ากับว่า กายนั้นเป็นร่างกายที่ไร้สิ้นซึ่งความเป็นมนุษย์ เป็นร่างกายที่เสียหายและยังคงมีชีวิตอยู่ได้โดยอำนาจของวิญญาณ ถึงแม้กระสือจะถูกไล่ออกจากร่างไป แต่ร่างกายนั้นก็ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างคนปกติ ดังนั้น การปราบกระสือเท่ากับต้องฆ่าคนคนนั้นไปด้วยเลย บางท้องที่เล่าว่า กระสือชราเมื่อมีการถ่ายทอดความเป็นกระสือสู่ลูกหลานรุ่นต่อไปแล้ว ตนเองจะมีชีวิตอยู่อีกไม่นาน ก่อนจะเสียชีวิตในสภาพที่หัวกับอวัยวะภายในหลุดออกมาจากตัว ซึ่งเป็นผลพวงจากการถูกวิญญาณร้ายบังคับให้แยกออกไปหากินเมื่อครั้งยังมีกระสืออยู่ในร่าง เมื่อถ่ายทอดกระสือออกจากร่างไปแล้ว หัวกับตัวก็จะไม่สามารถต่อติดเชื่อมกันอีกต่อไป กระสือในทางวิทยาศาสตร์ กระสือมักได้รับการอธิบายในทางวิทยาศาสตร์ว่า คือดวงไฟที่ลุกโชนจากโมเลกุลของก๊าซมีเทน ที่เกิดจากการสะสมของซากเน่าเปื่อยของอินทรีย์สารในนาข้าวหรือท้องทุ่ง แต่ในทัศนะของรองศาสตราจารย์ดร.ศิรินทรเทพเต้าประยูรเป็นนักวิชาการผู้ศึกษาเรื่องพลังงานธรรมชาติแห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เห็นว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะก๊าซมีเทนในนาข้าวนั้นไม่ได้มีปริมาณมากพอที่จะเกิดการลุกไหม้ อีกทั้ง ถ้าลุกไหม้จริงก็ปรากฏอยู่บริเวณเฉพาะผิวหน้าของวัตถุ มิได้ลอยขึ้นไปในอากาศหรือเคลื่อนที่ได้ อีกทั้งในทางกายวิภาค ร่างกายมนุษย์เมื่อถอดส่วนหัวแล้ว อวัยวะส่วนอื่นๆ เช่นไส้ หัวใจหรือปอด ก็จะไม่ติดออกมาด้วย อิทธิพลความเชื่อของกระสือ ความเชื่อเรื่องกระสือนี้มีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของคนไทยโบราณ เป็นต้นว่าผลกล้วยที่แกนทั้งเครือจะเรียกว่ากล้วยกระสือดูด คนตะกะกินหรือที่กินอย่างสวาปามจะเรียกว่า คนตะกะเหมือนผีกระสือ หรือคนกินเหมือนผีกระสือ โคมชนิดหนึ่งที่มีเปิดไฟได้และมีแว่นฉายแสงไปด้วยวาบๆเรียกว่าโคมตาวัวหรือกระสือ ไพลชนิดหนึ่งซึ่งเรืองแสงได้ในที่มืดเรียกว่าว่านกระสือ เห็ดจำพวกหนึ่งสามารถเรืองแสงได้ในที่มืดเรียกว่าเห็ดกระสือ ที่ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งชื่อว่าหนองเกษมเดิมมีชื่อว่าหนองกระสือทั้งนี้มีเสียงล่ำลือกันว่าในปีพ.ศ. 2530 มีชาวบ้านพบเห็นกระสือที่นี่ ต่อมาจึงได้เปลี่ยนชื่อเพื่อลดความน่ากลัวลง ความจริงแล้วเพื่อนบ้านเราต่างมีผีกระสือคล้ายเราทั้งนั้น เรามาดูกันว่ามีประเทศอะไรกันบ้างครับ กระสือในกัมพูชาเรียกว่าเอิบมีการสันนิษฐานว่ากระสือที่มีมาจากประเทศกัมพูชาโดยเกิดจากผู้ที่บูชาไสยศาสตร์มนต์ดำเขมรแล้วทำผิดข้อห้าม ในลาวเรียกว่ากระสือ ในเวียดนามเรียกว่ามาลาย ในแถบมาเลเซียยังมีเรื่องของผีที่ลักษณะคล้ายกระสือของไทยด้วยว่าฮันตูปินังกาลันหรือปินังกาลันมีเรื่องเล่าว่า ครอบครัวหนึ่งประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูก วันหนึ่งในตอนกลางคืน ผู้เป็นพ่อได้ออกไปธุระข้างนอกผู้เป็นแม่ปิดประตูอยู่ในห้อง แล้วนางก็หยิบเอาขวดน้ำมนต์มาทารอบคอสักพักหัวกับตัวของนางก็แยกออกจากกันโดยมีตับไตไส้พุงห้อยติดออกมาด้วย เวลาที่ออกหากินจะเห็นเป็นแสงสีเหลืองมีเสียงดังดูดลมพัดตลอดเวลาที่นางลอยไป เพื่อขับไล่สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่จะเข้ามายุ่งกับพวงไส้ของนางผู้เป็นลูกได้แอบเห็นดังนั้นจึงลองเอาน้ำมันมนต์ของแม่มาลองทาดูบ้าง ขณะที่หัวกำลังจะแยกออกจากตัว เด็กน้อยเกิดกลัวจนร้องโวยวายออกมาว่าช่วยด้วย หัวของฉันกำลังจะหลุดออกจากตัวแล้ว ชาวบ้านละแวกนั้นได้ยินกันทั่วแต่ไม่มีใครกล้าเสนอหน้าเข้ามาให้ความช่วยเหลือ จนกระทั่ง หัวของผู้เป็นแม่ลอยกลับมา เสียงร้องโวยวายก็เงียบลง หลังจากวันนั้น ครอบครัวนั้นก็ย้ายหนีไปจากที่นั่น และไม่มีใครได้พบเห็นอีกเลยซึ่งความแตกต่างของฮันตูปินังกาลันและกระสือต่างกันที่สีของดวงไฟที่กระสือจะเป็นสีเขียวหรือแดงและฮันตูปินังกาลันจะเป็นสีเหลืองอีกทั้งฮันตูปินังกาลันยังมีความดุร้ายกว่าด้วย ที่ฟิลิปปินส์มีความเชื่อเรื่องมานานังเกลผีดูดเลือดที่มีปีกเหมือนค้างคาวขนาดใหญ่อยู่ด้านหลัง เมื่อออกล่าเหยื่อจะถอดลำตัวท่อนบนออกแล้วบินไปในอากาศ รวมถึงยังชอบที่จะกินเด็กทารกจากครรภ์ผู้เป็นแม่อีกด้วย นอกจากนั้นแล้วที่ประเทศญี่ปุ่น ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปีศาจที่สามารถถอดหัวหากินได้ในเวลากลางคืน เรียกกันว่านุเกะคุบิ อาศัยอยู่ในแถบภูเขาบริเวณมณฑลไค จนซามูไรผู้กล้าผู้หนึ่งที่เลิกจากการเป็นซามูไรแล้ว ได้บวชเป็นพระธุดงค์ผ่านไป หัวหน้าปีศาจในร่างกายมนุษย์ก็ได้นิมนต์ให้ไปพักที่บ้าน ในเวลากลางคืน พระก็ตื่นขึ้นมากลางดึก หวังจะดื่มน้ำโดยไม่รบกวนเจ้าของบ้าน ขณะผ่านไปยังห้องที่เหล่าปีศาจนอนกัน พบว่าทั้งหมดเป็นร่างที่ไม่มีหัวแล้ว พระตามไปดูนอกบ้าน พบเป็นหัวปีศาจ 3-4 หัวล่องลอยไปมา ใช้ลิ้นตวัดกินมดปลวกตามพื้น และคุยกันว่าจะกินพระในเวลาก่อนรุ่ง พระเลยลากเอาร่างที่ไร้หัวเหล่านั้นไปซ่อนไว้ เมื่อปีศาจกลับไปดูที่บ้าน ไม่พบทั้งพระและร่างของตน เลยตกใจและโกรธจัด ทั้งหมดได้รุมทำร้ายพระ แต่ไม่อาจจะทำอะไรพระได้ เพราะพระเคยเป็นซามูไรมาก่อน ก็ตายลงเมื่อถึงเวลาเช้า แต่หัวของหัวหน้าปีศาจก็ได้กัดติดกับจีวรพระ ไม่สามารถถอดออกได้ ต่อมามีโจรผู้หนึ่งได้ขอซื้อหัวปีศาจนี้ต่อจากพระ โจรหวังจะใช้หัวปีศาจนี้หลอกผู้คนเอาเงิน แต่ต่อมากลัวปีศาจจะมาเอาคืน เลยทำสุสานฝังไว้ ว่ากันว่าสุสานแห่งนี้ยังมีปรากฏจนถึงทุกวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสารานุกรมผีตอนผีกระสือ ชอบหรือไม่ชอบกันอย่างไร คอมเมนต์มาให้ฟังกันบ้างนะครับ และก่อนจะนอนกันในคืนนี้ ผมอยากจะฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ